สวัสดีค่ะพี่น้องชายหญิงทุกๆท่านค่ะ ชื่อลี่ลีนะคะวันนี้ลี่ลีมีหัวข้อสำคัญมากๆค่ะที่อยากจะมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกๆท่านฟังค่ะหัวข้อนี้มีความสำคัญต่อผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเพราะว่าเมื่อ 2,000 ปีก่อนที่แล้วองค์พระเยซูเจ้าทรงสัญญาไว้ว่าจะเสด็จกลับมารับพวกเราก่อนที่จะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ค่ะ ลี่ลีก็เชื่อว่ามีผู้คนมากมายที่เชื่อในพระเจ้าต่างก็รอคอยให้พระเจ้าเสด็จกลับมาโดยเร็วเพราะว่า ตอนนี้ภัยพิบัติได้เกิดความรุนแรงทำให้หลายๆประเทศทั่วโลกตอนนี้ตื่นตระหนกและบางประเทศก็น่าตกใจอย่างมากค่ะ ตอนนี้ภัยพิบัติหลายๆอย่างได้เทลงมาเยอะขึ้นเรื่อยๆบรรดาผู้ที่เชื่อในพระเจ้าล้วนต้องการต้อนรับการเสด็จกลับมาของพระเจ้า และต้องการจะถูกรับเข้าสู่ในอาณาจักรสวรรค์ของพระเจ้าด้วยวิธีนี้เท่านั้นเราจึงจะรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ได้ แล้วความหมายของการถูกรับขึ้นไปที่แท้จริงคืออะไร สรุปแล้วพระเจ้าจะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่ ลี่ลีก็เชื่อว่ามีพี่น้องหลายๆท่านก็อยากจะทราบคำถามเหล่านี้กันใช่ไหมคะ มาเข้าร่วมกับเราค่ะแล้วทุกคนก็จะได้รับคำตอบที่ทุกคนต้องการอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าใครที่อยากจะให้ครอบครัวของตัวเอง ญาติๆเพื่อนๆของตัวเองได้รับการปกป้องที่มาจากพระเจ้าสามารถเชิญชวนพวกเขาในการมาแสวงหาความจริงด้วยกันค่ะ หวังว่าจะเจอพี่น้องในกลุ่มนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ